แต่คันนี้ผม คิดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะฝังใจเรื่องรถมือสองแต่เศรษฐกิจทำให้เราต้องมาขับใช่ไหมไม่มีลอกเลย สีดำตรงนี้ดำเงาดำเงามากดำดูโดดเด่นเดี๋ยวผมจะบอกให้ใส่ให้ถูกด้านจริงๆเนี่ยคุณต้องใส่แบบนี้คุณต้องบอกผมด้วยสำหรับใครที่เอ้ยผมดูรถให้ลูกสาวให้แฟนให้ลูกลูกชายลูกสาวอะไรก็ได้ที่คุณยังเป็นห่วงเพราะว่าเขาต้องทำงานกลับดึกเนี่ยแต่อย่างน้อยคุณได้ดูคลิปนี้ผมแล้ว ลองกลับไปมองรถคันเก่านะครับ สวัสดีครับผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม วันนี้ครับเป็น Mitsubishi Mirage นะครับคันนี้เนี่ยมา ไม่กี่วันนี้เองปกติผมจะสต็อกไว้ก่อนค่อยพูดแต่ว่า คันนี้เนี่ยไม่ได้เลย อันนี้เป็นการแซงคิวเลยนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็ปีก็ใหม่ระดับหนึ่งแล้วก็เป็นรถอีโคคาร์เป็นรถที่เหมาะกับยุคแบบนี้นะครับเพราะว่าราคาแค่แสนกว่าบาทเองแต่คันนี้ผม คิดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะฝังใจเรื่องรถมือสองแต่เศรษฐกิจทำให้เราต้องมาขับใช่ไหมงั้นก็ขอเป็นรถใหม่ๆรถที่แบบว่าเห็นตามท้องถนนบ่อยๆเพื่อความสบายใจของคุณ ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราเอาคันนี้ขึ้นมาเลยก็ไม่ต้องกังวลว่าจะดับกลางถนนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งสำหรับคันนี้ผมยอมรับว่าผมก็มีความประหม่ามากมากเพราะผมก็เตรียมตัวมาเยอะสำหรับคันนี้เพราะผมอึ้งในราคาที่พี่พันธ์เขาให้มาผมรู้สึกว่าคันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ต้องขอบคุณพวกคุณที่ช่วยกดดูโฆษณา ของผมทำให้ผมเนี่ยมีรายได้เพิ่มนะครับซึ่งผมก็ต้องขอบคุณณจุดนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพกันนะมาเลยไฟหน้านะครับใสกิ๊งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงไปตายด้านในหลอดครบไฟสปอตไลท์ก็ใสกิ๊งเหมือนกันไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ แล้วก็ซี่ซี่เนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะซี่ซี่เนี่ยฟันอยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็โลโก้อะไรก็อยู่ครบนะไฟอีกด้านหนึ่งใสกิ๊งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในด้านล่างไฟสปอตไลท์ก็ใสกิ๊งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในโอเคอันนี้เป็นสีดำดำเงาแบบ ดำเมี่ยมเมี่ยมเลยฮะทรงโป่งอะไรเนี่ย สวยมากฮะไฟ ใสกิ๊งเลยแล้วก็ล้อนะครับ ล้อเนี่ยไม่ใช่ล้อเดิมของเขานะครับเป็นล้อแม็กเป็นล้อแต่งมานะฮะก็มีมาเลย1ชุดนะครับแล้วก็สำหรับใครที่กังวลเรื่องช่วงล่างเนี่ยว่าเปลี่ยนไปแล้ว นะจะไม่นิ่มเหมือนล้อเดิมคือคุณไม่ต้องกังวลตรงนั้นเพราะว่ารถคันนี้ได้ถูกเซตมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นทรงโป่ง ของเขานะครับ นี่ ช่องไฟนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับ ขีดอะไรพวกนี้ยังต้องอยู่ให้หมดนะครับอย่าไปมองข้ามนะครับพวก ทรงตรงนี้ขีดอย่างนี้นะขีดจะไม่ตรงขีดมันจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ขึ้นไปนะครับ โอเค แน่นปึ๊กเลยนะครับมีอันนี้ที่ติดยางตรงนี้หน่อย นะครับเดี๋ยวจะจัดการให้ เบาะเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ก็ ทำลายทำอะไรออกมาได้ดี นะครับแล้วเบาะเนี่ยปีกยังไม่ล้มเบาะไม่มีขาดนะครับอาจจะมียับยับแถวๆนี้นะฮะนอกนั้นเป๊ะหมดเลยแล้วก็ความสกปรกเนี่ยไม่มีคุณไม่ต้องห่วงถ้ามีผมจะบอกเองแผงประตูสะอาดดำเมี่ยม ใช้งานได้ปกติไม่มีหักนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะ ช่องไม่มีแห้งกรังใส่แก้วน้ำใส่เอกสารใส่อะไรก็แล้วแต่ รอยขีดข่วนที่ขาเท้ามาโดนเนี่ยไม่มีลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุเลยนะเชิงบันไดเนี่ยสภาพดีนะครับ สภาพดีดำเมี่ยมนะครับแล้วก็มี โครเมียมตรงนี้อาจจะมีรอยขนแมวเยอะหน่อยนะฮะเยอะหน่อยนะฮะรอยขนแมวแต่ความเงาตัวอักษรอะไรยังอยู่หมดนะครับคอนโซลหน้าเนี่ย ไม่มีแตกหักเลยนะครับสภาพดีไม่มีแตกหักพวงมาลัยเนี่ย รอบๆเนี่ยนะครับไม่มีขาดเลยจะมาเจอตรงนี้นะครับตรงนี้ ที่มีแบบว่ามันไม่ใช่ขาดแต่เป็นการที่แบบว่าจับบ่อยๆนะครับ ช่องแอร์ใช้งานได้นะครับ ไม่มีหัก ฟรีฟังก์ชันนะครับแล้วก็เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงเนี่ยถอดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะฮะแล้วก็กระจกมองข้างนะครับปรับเลนกระจกมองข้างตรงนี้นะครับส่วนไอ้ตรงเครื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการเคลียร์เก็บซิลิโคนให้พวงมาลัยแอร์แบ็กนะฮะโลโก้มิตซูอะไรยังอยู่ครบหมดแล้วก็เปิดมาอย่างนี้นะฮะอันนี้บังแดดนะครับพลาสติกยังอยู่เปิดมากระจกใสๆนะฮะยังอยู่หมดไม่แตกหักไม่มีรอย ด้านนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าทุกคนมันอาจจะมีแบบว่าเริ่มยับหน่อยนะฮะเริ่มยับตรงที่แบบว่ามันจะไม่เรียบ คุณอาจจะเห็นรอยเหี่ยวย่นรอยอะไรเยอะหน่อยนะครับ โอเคไฟนี่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ ไฟนี้ช่วยอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่ไฟเดิมด้วยนะครับช่องแอร์ ไม่มีแตกหักใช้งานได้ปกติไม่มีแตกด้านในปุ่มไฟฉุกเฉินแทบจะไม่ได้กดเลยไม่มีลอกเลย สีดำตรงนี้ดำเงาดำเงามากดำดูโดดเด่นแล้วก็อันนี้มีโซนวิทยุ คันนี้เครื่องเสียงดีใช่ไหมไม่ใช่เครื่องเสียงปกตินี่แหละนะครับเพราะว่าของแต่งเนี่ยลูกค้าเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่คุณอาจจะเสียบ USB ของคุณเองนะฮะเอาเพลงที่คุณชอบมาใส่ก็ได้นะครับนะฮะอันนี้ยังมีความหนืดอยู่อันนี้ก็ปรับอุณหภูมินะฮะ อันนี้ก็ที่รู้ๆกันนะครับมาดูโซนใส่ของใส่แก้วกันบ้างนะครับสะอาดริ้วรอยอะไรไม่มีเลยนะฮะหัวเกียร์นะครับหัวเกียร์หนังยังไม่หลุดนะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นลาย Kevlar นะ PRNDS ตัวอักษรยังอยู่ครบหมด อันนี้เนี่ยของแต่งเขามานะครับอันนี้คือเบรกมือ นะครับ อันนี้ใส่แก้วน้ำนะครับ สภาพสะอาดมากนะครับพวกนี้ไม่ใช่รอยขีดข่วนนะเวลาหยิบของออกเนี่ยเราเบียดเขาหน่อยนะครับแต่ว่าลายอะไรต่างๆลายกลมๆเนี่ยยังอยู่ครบหมดนะครับอันนี้ตรงนี้ก็สะอาดรอยขีดข่วนไม่มีนะกระจกไฟฟ้าช่องไม่มีแห้งกังนะลำโพงยังอยู่ครบ ไม่มีทะลุนะครับแล้วก็ไม่มีดินแดงอยู่ด้านใน มือเปิดอะไรพร้อมโอเค อันนี้เนี่ยสีอะไรเนี่ยยังสวยอยู่แต่ว่ารอยขนแมวจะเยอะหน่อย แล้วก็มาที่โครเมียมมิลาดยังอยู่แล้วก็คุณจะเห็นพรมสีดำๆเนี่ยอันเนี้ย ไอ้สีดำๆเนี่ยเราซื้อมาใส่ให้นะครับก็สำหรับใครที่กังวลเรื่องความสะอาดเนี่ยก็ตัดจบไปเลยนะเบาะหลังเบาะผ้านะครับเฮ้ยแต่แปลกใจอ่ะ ทำไมมันนิ่มจังเลยเนี่ยรู้สึกว่านั่งหลังสำหรับมิลาดคันนี้มันนิ่มลายอะไรเนี่ยยังไม่มีขาดโทนสีเนี่ยยังโทนเดิมๆเบาะเนี่ยนะครับไม่สกปรกเลยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวจะจัดการเก็บให้นะครับนอกนั้นไม่สกปรกเลยนะ แล้วก็เบาะพี่ว่าพับได้วะใช่ปะ เดี๋ยวลองพับให้ดูนะว่าพับได้ไหมแผงประตูเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีเลย นะครับแล้วก็มีเปิด กระจกไฟฟ้าช่องไม่มีแห้งกรัง สภาพดีสภาพดีลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุนะแต่ต้องเก็บความสะอาดนะครับความสะอาดเนี่ยยังเก็บไม่สะอาดพอนะครับเชิงบันไดด้านนี้สภาพดีนะรอยขนแมวมีแค่รอบๆตรงนี้นะครับนอกนั้นไม่มีเลยแล้วก็โครเมียมมิลาดอยู่ครบอันนี้ก็ยังไม่ห้อยนะครับ เบาะสะอาดเอี่ยมมากดำเมี่ยมเลยนะครับตรงนี้เนี่ยทางลูกค้าติดเพิ่มมาให้นะครับอันนี้ต้องมี สภาพรถเนี่ยลูกค้าใช้งานมาไม่หนักเลยนะฮะไม่หนักเลยก็สำหรับใครที่เป็นโสดนะอยู่หรืออยู่กับแฟนแค่2คนยังไม่มีครอบครัวเท่าไหร่ แต่ว่าแพลนจะเก็บเงินกันอยู่แล้วก็มีอาชีพขายของอยู่มีอาชีพอะไรสักอย่างเนี่ย ที่ต้องขนของนะครับอาจจะขายของออนไลน์แต่ว่า ต้องขนของไปส่งที่ไปรษณีย์ก็ลองดูนะครับคันนี้สามารถพับเบาะขนของได้นะครับ พอพับแล้วเนี่ยคุณสามารถใส่ของไปขายได้นะครับสามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้ ก็การมีอาชีพที่2เนี่ยเป็นเรื่องปกติของคนยุคนี้แล้วนะครับเพราะเราต้องหากินกันมากขึ้น อันนี้เนี่ยเป็นยางอะไหล่นะครับ อันนี้ล้ออะไหล่ของมิลาดนะครับคือการใส่ล้อเนี่ยใส่แบบนี้ไม่ได้ ล้อถูกติดตั้งผิดด้าน ผมคิดว่าอะไรปะคิดว่าเมื่อกี้คือเขาใส่ผิดแต่ความจริงไม่ใช่คุณใส่ด้านเนี้ยแปลว่าผิดด้าน ถูกแล้วที่เขาติดฉลากแบบนี้ใส่ให้ถูกด้านจริงๆเนี่ย มันต้องใส่แบบไหน ไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะบอกให้ใส่ให้ถูกด้านจริงๆเนี่ยคุณต้องใส่แบบนี้
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหอะ
นะครับแล้วก็ขับไปล้อเล่นใส่แบบนี้นะครับ ใส่อย่างนี้นะฮะก็อันนี้ใครๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาไปเก็บนะครับยางก็ใหม่ โอเคนะแล้วก็ อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้นะครับบล็อก ขันล้ออะไรต่างๆที่ลากจูงอยู่ในนี้นะครับ รอยอาร์คอยู่ครบ แล้วที่สำคัญเนี่ยผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาท อันนี้รอยขีดข่วนไม่มีเลยด้านนี้ลำโพงไม่มีทะลุ ช่องใส่แก้วใส่เอกสารเนี่ยไม่มีรอยไม่มีแห้งกรังเลย สภาพเบาะไม่มีขาดเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ฟังกันหน่อยดีกว่า แอร์เย็นมากครับทุกคนใครรู้สึกว่าเย็นนะช่วยโพสต์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าแอร์รถผมเย็นจริงๆนะฮะ โอเคมาดูรอยอาร์คกัน สภาพดีมากคมกริบคมกริบ นะฮะ คมกริบคมกริบ ดูข้างในไป ใช้ได้เลยนะฝาอะไรอ่ะยังสภาพยังดีอยู่เลยสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้ปี 2012 เกียร์ออโต้ เครื่องแค่ 1.2 เนี่ยเครื่องเล็กและประหยัดน้ำมันมากใช้เดินทางในชีวิตประจำวันไปขายของตามที่ต่างๆอย่างเงี้ยครับ เราไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครเข้าใจว่า คิดว่าต้องมีรถสักคันเนี่ยไว้ให้แฟนตัวเองเนี่ยครับเพราะว่าแฟนกลับดึกอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับก็คุณก็มาดูคันนี้นะครับคุณต้องบอกผมด้วยสำหรับใครที่เฮ้ยผมดูรถให้ลูกสาวให้แฟนให้ลูกลูกชายลูกสาวอะไรก็ได้ที่คุณยังเป็นห่วงเพราะว่าเขาต้องทำงานกลับดึกเนี่ยคันนี้ผ่อนเผลอๆถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับประมาณ 4,000 กว่าบาท นะฮะได้ถึง 84 งวดนะฮะ72 งวด 60 งวดได้หมดแล้วแต่คุณจะเลือก ลูกเพิ่งเริ่มทำงานเองหรือว่าเฮ้ยลูกอยู่มหาลัยก็ต้องออกให้ลูกเป็นค่านิยมใช่ไหม แต่ถ้าลูกคุณกลับบ้านดึกนะครับลูกคุณอยู่ไกลนะครับคุณเป็นห่วงลูกไงคุณก็เลยต้องออกให้เขาแล้วบางคนเนี่ยไม่ได้ออกรถยนต์ออกรถมอไซค์ให้ก็ออกรถเหมือนกันแต่ว่า ไหนๆผ่อนไม่ห่างกันแล้วนะครับเพิ่มอีก500เพิ่มอีก1,000หรือว่า คันนี้ผ่อนถูกกว่าเนี่ยเอาคันนี้ดีกว่าบางคนอาจจะบอกว่ามอไซค์คล่องตัวกว่าแต่ผมมองไปอีกอย่างหนึ่งคือผมมองถึงความปลอดภัยแล้ว วันหยุดเนี่ย ก็เอาเขาไปเที่ยวเอาเขาไปหาเงินเพิ่มได้โดยที่ใส่ของไปขาย ได้อีกหลายอย่างเลยสำหรับรถคันนี้แล้วราคาเนี่ยแค่ 197,000 บาทเท่านั้นผมอึ้งมาก 197,000 คุณมาเอาไปเหอะนะครับได้ปี 12 ด้วยนะ หลายคนนะครับ ที่ลืมรถคันแรกที่ช่วยสร้างตัวของคุณขึ้นมาให้คุณรวยจนสุดท้ายคุณไปขับรถสปอร์ตแล้วคุณก็ถ่ายรูปลงโซเชียลแต่อย่างน้อยคุณได้ดูคลิปนี้ผมแล้ว ลองกลับไปมองรถคันเก่าของกัน นะครับ ก็ดูนะครับบางคนอาจจะบอกว่าอาชีพต้องขับมอไซค์ไปถูกแล้ว อะไรเป็นตัวกำหนดอะครับกางเกงในที่คุณใส่เหรอ หรือว่าอะไรเป็นตัวกำหนดว่าคุณต้องขับรถอะไรไปทำงานนะครับคันนี้ผมก็ยอมรับผมยัดเยียดแล้วอยากจะขายให้พวกคุณมากๆนะฮะเพราะมันถูก นะครับแล้วก็ ผมจะจัดโปรโมชั่นด้วยสำหรับคันนี้นะครับ จะพูดในนี้เลย เอาเงินมาให้ผม 3,000 จบเลยคันนี้นะครับ 3,000 นอกนั้นผมจะจัดการดูแลให้เองนะฮะเครดิตกลางๆเครดิตดี เอามา 3,000 แล้วรีบวิ่งออกไปจากเต็นท์ให้เร็วที่สุดก่อนที่น้องไมค์ น้องผม นะครับ จะกระทืบคุณล้อเล่นใครจะไปทำแบบนั้น โอเคนะ วันนี้ก็ประมาณนี้สนใจโทรมา 081-519-8985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ 1999 081-314-2568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ มาลองขับได้ด้วยตัวคุณเองแล้วช่วยคอมเมนต์ให้ผมฟังด้วยว่า คุณอยากได้ระบบช่วงล่างแบบไหน นะครับ รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT หลายคนนะที่เอารถของตัวเอง ที่ไม่ได้ใช้แล้วมาแลกให้ลูกให้ภรรยา ให้ลูกชายให้ตัวเขาเองให้อะไรก็แล้วแต่ นะครับ คุณมาแลกได้แต่ช่วยให้ผมดูก่อนนะครับ ผมจะบอกเลยว่าได้หรือไม่ได้ ส่งรูปมาก็ได้ได้ไม่ต้องเสียเวลา แต่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆขับมาเลย จะได้จบภายในวันเดียวเลย เอารถมาแลกได้ยินดี วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกัน สุดท้ายนี้ใครมีปัญหาเรื่องเครดิตโทรหาคุณอมรรัตน์ได้เลย ต่อให้คุณไม่ได้ซื้อกับทางผมเนี่ย เรายินดีจะตอบทุกคำถาม รู้ป่ะผมได้อะไรกลับไป อย่างน้อยให้คนคนหนึ่งไม่เสียเครดิต มันอาจจะฟังดูเท่นะ แต่ตอนนี้หลายคน เข้าใจผิดเรื่องเครดิตเยอะมาก คุณอมรรัตน์ยินดีตอบ ต่อให้ชาตินี้คุณจะไม่มีวันได้จัดไฟแนนซ์กับทางผมแล้ว ผมก็ยินดีจะตอบเว้ย เข้าใจว่า เดี๋ยวเจอกันทุกคน สวัสดีครับ